โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ยอดดาวยิงชาวโปแลนด์ กำลังเข้าใกล้การสร้างสถิติอันน่าทึ่งอีกครั้งในเส้นทางอาชีพของเขา โดยขณะนี้เจ้าตัวเหลืออีกเพียงประตูเดียวเท่านั้น ก็จะสามารถทำประตูให้กับบาร์เซโลนาครบ หนึ่งร้อย ประตูได้สำเร็จ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาถึงระยะเวลาที่เขาค้าแข้งอยู่ในถิ่นคัมป์นู ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเลวานดอฟสกี้ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยสร้างปรากฏการณ์เดียวกันนี้มาแล้ว กับสองอดีตสโมสร ดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมัน นั่นคือบาเยิร์นมิวนิกและบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ การที่เขาสามารถทำสถิติยิง หนึ่งร้อย ประตูหรือมากกว่านั้นให้กับสามสโมสร ระดับชั้นนำของยุโรป ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสม่ำเสมอ ความสามารถในการทำประตูที่เฉียบคม และความเป็นสุดยอดกองหน้าระดับโลกอย่างแท้จริง สำหรับเส้นทางกับบาร์เซโลนา เลวานดอฟสกี้ย้ายมาร่วมทีมในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยวัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งหลายคนอาจตั้งคำถามถึงความสามารถของเขาในลีกใหม่ และกับทีมที่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างออกไป อย่างไรก็ตาม เลวานดอฟสกี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข ด้วยสัญชาตญาณการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม พละกำลังที่แข็งแกร่ง และประสบการณ์อันล้นเหลือ ทำให้เขาสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว และกลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของบาร์ซ่าในทันที ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เลวานดอฟสกี้ไม่เพียงแต่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเท่านั้น แต่เขายังเป็นผู้นำในแดนหน้า คอยสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเตะรุ่นน้อง ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการฝึกซ้อมและการแข่งขัน ทำให้เขายังคงรักษามาตรฐานการเล่นระดับสูงไว้ได้อย่างเหนียวแน่น การทำประตูครบ หนึ่งร้อย ประตูให้กับบาร์เซโลนาได้สำเร็จ จะเป็นการตอกย้ำสถานะของเลวานดอฟสกี้ ในฐานะหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร และยังเป็นการเพิ่มชื่อของเขาเข้าไปอยู่ในทำเนียบนักเตะที่สามารถทำประตูได้มากมายให้กับสโมสรชั้นนำถึง สาม แห่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเตะส่วนน้อยเท่านั้นที่จะทำได้ แฟนบอลบาร์เซโลนาต่างเฝ้ารอ และให้กำลังใจเลวานดอฟสกี้ให้บรรลุเป้าหมายนี้โดยเร็วที่สุด และเชื่อมั่นว่าเขาจะยังคงสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมต่อไปในอนาคต การทำลายสถิติและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ คือสิ่งที่ยอดนักเตะอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ทำมาโดยตลอด และการยิงครบ หนึ่งร้อย ประตูกับบาร์ซ่าก็จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ของเขาในโลกของฟุตบอล